สวัสดีครับผม เสาตุลาครับผมเจ้าของร้านเตี๋ยวตุ๋นตีนครับ วันนี้มาแนะนำนะครับผม แนะนำเลยแนะนำเลย นี่เป็นแบบชุดรวมนะฮะก๋วยเตี๋ยว จะมีคากินะครับ เชิญแวะให้มาชิมนะลูกชิ้น แล้วก็ตีนไก่นะครับผม แล้วก็ซี่โครง จะมีซี่โครงด้วยนะฮะ ซี่โครงหมูตุ๋นนะครับ นี่คือหน้าตานะครับผมหน้าตาหน้าตา หน้าตาเต็มๆนะฮะชุดรวมนะครับผม จะเป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่ขาวสด บะหมี่เหลือง เส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมดครับผม เส้นมาม่า เรามาชิมกันครับผม โอ้โห พูดจะหาว่าคุย เพราะเราทำเองนะฮะ อยากให้ลองมาชิมนะฮะ อย่างนี้ผมทำแบบเส้นแบบรวมนะฮะ มีขาวสดกับ มีเหลือง ทำเส้นรวม สามารถสั่งได้เลยนะครับผม สามารถทำได้เลย มีขาวสดกับ บะหมี่เหลือง อร่อยอร่อยครับผม จุดเด่น เป็นการตุ๋นแล้วตัวนี้จะ on top ด้วยตัวนี้นะฮะ เห็ดหอมครับผม ซึ่งก็จะคิดค้นตามสูตรของผมเอง ก็แวะมาชิมนะฮะ สำคัญเลยครับผม นี่เลย น้ำส้มครับผม <coughs> น้ำส้ม น้ำส้มของผมจะเป็นสูตรพิเศษนะฮะ จะไม่เหมือนของชาวบ้านเขา ก็คนบ้าๆมันก็ทำอะไรบ้าๆไปตามภาษานะฮะ ก็ลองมาชิมดูนะฮะ ท้าให้มาชิมเลยเนี่ย น้ำส้มสูตรพิเศษอร่อยมาก มีรสชาติในตัว ไม่ใช่น้ำส้มกับพริกเฉยๆนะครับผม รสชาตินี้ต้องชิมก่อนนะทุกท่านนะฮะ เวลามาร้านเตี๋ยวตุ๋นตีน นะครับ ชิมก่อนทุกครั้งนะฮะ ชิมแล้วค่อยปรุงรสชาตินะครับ ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดจัดเข้าไป นี่ผมใส่ซอสตัวนี้3เลย แล้วก็พริก นี่ก็อีก เคล็ดลับ สูตร นะพริกป่นนะฮะ พริกป่นคั่วเอง นะฮะจะเผ็ดจะหอมมาก นะฮะเผ็ดมากนะฮะ สูตรนี้เผ็ดมาก จะเผ็ดจะหอม แต่ผมก็ชอบ ตามสูตรของผมผม <coughs> จะไปทางเผ็ด ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะฮะ ชอบหวานชอบเค็มชอบอะไร จัดเข้าไป นะครับผม มาชิมกันเลยครับ ต้องลองดูนะครับ เนี่ยอย่างคากิเนี่ย เห็นไหมฮะคากิคากิ มาชิมได้เลยครับผม พิกัดตลาดสวนขอบฟ้าครับผมร้านเตี๋ยวตุ๋นตีนนะครับ อร่อยมาก ไม่ต้องเชื่อ ต้องมาชิมด้วยตัวเองนะฮะ ต้องมาชิมด้วยตัวเองนะฮะ ซี่โครงหมูนะฮะ นะฮะยุ่ยดิ ตุนยุ่ยดิ ไม่ใช่อวยตัวเองนะฮะ แวะมาชิมได้เลย เดี๋ยวนี้ตีน ตีนใหญ่ๆคัดพิเศษและไซส์ใหญ่เลยนะ ผมคัดไซส์ใหญ่ เปื่อยมากรสชาติในตัว ตะกร้าใส่กระดูกนะครับ โอ้รสชาติในตัวครับ ใครที่ต้องการคอลลาเจน แวะมาชิมตีนไก่ที่นี่นะฮะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูหอม แป้งไม่เยอะ มาดูเส้นครับ เห็นไหม เส้นยาวเหนียวนุ่มมาก บะหมี่เหลืองกับหมี่ขาวสด ผสมกันครับ เหนียวนุ่ม ไม่ได้อวยร้านตัวเองนะฮะ แวะมาชิมได้เลย แวะมาชิมได้เลยครับผม เปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่ม หมดก่อนปิดก่อนครับ มาร้านผมไม่ต้องอายใครครับผม เนี่ย ใช้มือได้เลยนะฮะ ใช้มือได้เลยครับ แล้วจะอร่อย ตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านนะฮะ รอสักครู่นะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม SaotulaChannel นะฮะ